น้ำขึ้นลมเข้าเนี่ยจะมีขยะลอยมาไมโครพลาสติกมันละลายเป็นเล็กๆไปเข้าไปอยู่ในปลาในปูในหอยเนี่ยแล้วในอนาคตข้างหน้าของเราอ่ะสิ่งที่เราห่วงอ่ะสุขภาพคนด้วยแล้วก็มลภาวะด้วย ป้าเล็กนะคะเฉลา วรรณโอทองนะคะเป็นแม่บ้านนะคะอดีตก็คือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็อาศัยอยู่ที่บางตะบูนนี่ค่ะเป็นคนบางตะบูนโดยกำเนิดเลยค่ะ จุดเปลี่ยนนะคะที่เริ่มมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะเพราะเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มีเทศบาลไม่มีหน่วยงานการทิ้งขยะก็จะทิ้งในคลองซึ่งก็เหมือนเป็นนิสัยอะค่ะณปัจจุบันนี้มีเทศบาลเข้ามามีการอบรมว่าขยะเราจะวิธีกำจัดยังไงแล้วก็มานึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่แก้ตั้งแต่ต้นทางคือวิธีลดขยะการใช้ของทดแทนแล้วก็การนำกลับมาใช้ใหม่ ครั้งแรกที่เจออวนเลยก็คือน้องข้างบ้านเนี่ยไปทะเลแล้วก็ลากแล้วติดเศษอวนเล็กๆมาก็คือมีไอเดียว่าเอ๊ะไอ้ขยะตรงนี้ถ้ามันอยู่ในทะเลมันย่อยยากอ่ะเราจะทำยังไงก็เลยขอมาก็มาคิดอะค่ะมาดัดแปลงทำเป็นถุงแล้วก็สามารถใส่ได้นะคะใส่ขวดน้ำใส่อะไรได้จนมีคนเห็นนะคะเอ้ยดีนะไอเดียดีเขาก็เลยให้อวนมาก็จะเป็นอวนยอนะคะซึ่งคนบางบูนทำยอซึ่งอวนเนี้ยปัจจุบันก็ไม่มีใช้แล้วนะคะไม่ได้ทำประมงตรงนี้แล้วก็เลยเอามาซักล้างนะคะแล้วก็ทำเป็นอวนใช้ค่ะแล้วก็แจกบ้างให้เพื่อนบ้างจำหน่ายบ้างก็ใช้แทนถุงก๊อบแก๊ปไปเลยอะค่ะ ขั้นตอนนะคะในการนำอวนมานะคะอวนเนี่ยส่วนมากจะมาเป็นปากใหญ่ๆเลยนะคะซอยแบ่งเล็กๆนะคะเพื่อสะดวกกับการทำความสะอาดจะฉีดน้ำพวกให้ฝุ่นออกก่อนแล้วก็เอาแช่ในผงซักฟอกนะคะประมาณ1คืนขยี้ครั้งหนึ่งก็เอามาปั่นเครื่องซักผ้าก็ใส่ผงซักฟอกอีกนะคะก็ปั่นประมาณ2รอบซักน้ำเปล่าแล้วก็ปรับผ้านุ่มค่ะแล้วก็ลงตากค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะเราก็นำมาตัดเย็บเลยค่ะ อันนี้ไอเดียก็เหมือนดูจากของที่เขาขายบ้างอะนะไอ้ที่เป็นถุงตะข่ายอะคือจะไร้ตะเข็บไม่มีตะเข็บลองทำทรงนี้ดูสามารถที่จะใส่กล่องสี่เหลี่ยมได้รอยปะนี่คือของประมงนะคะอันนี้เป็นรอยของประมงที่ว่าจากการซ่อมอะค่ะเห็นไหมคะบางทีเราเจอปัญหาค่ะว่าเอ๊ะพอเราใบใหญ่ไปอุ้ยเราซื้อของนิดเดียวเราทำใบเล็กดีกว่านะคะก็จะได้ขนาดแตกต่างกันไปนะคะอันนี้ก็คือทำใส่กล่องกระดาษทิชชู่ตัวนี้ก็คือใส่แก้วนะคะแก้วก็ตามไซส์อันนี้ถุงเล็กๆเรามีไอเดียคือว่าไอ้กางเกงยีนเราไม่ใช้แล้วเราก็มาผสมผสานอันนี้ก็ใช้ได้จริงนะคะจนณตอนนี้ก็คือมาทำเป็นใบใหญ่และสามารถใช้ได้ใช้งานได้นะคะถุงใหญ่นะคะทั้งหมดนี้นะคะ เราต้องใช้จากอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะคะเพราะว่าอย่างจักรเล็กๆเนี่ยแรงมันไม่พอที่จะเย็บอวนลงไปก็ใช้เข็มปกติเนี่ยมันไม่สวยก็เลยให้ใช้วิธีถักที่เราถักเนี่ยเราเคยเอากลุ่มแม่บ้านมาสอนว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะมีถุงแบบนี้ใช้โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องซื้อเราแล้วอย่างอวนเนี่ยก็หาไม่ยากในพื้นที่เรานะคะแบบที่ขอกันบ้างแล้วพื้นที่ใกล้เคียงอะไรก็หากันได้ตรงนี้คือเศษนะคะเศษจากการเหลือจากการตัดเย็บพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ มันเป็นของดั้งเดิมเลยนะคะ ที่คนในพื้นที่เขาใช้สิ่งนี้ไว้ล้างจาน เริ่มที่ครัวเรือนก่อน เอาน้อยๆค่ะ ครัวเรือนขยายไปข้างบ้าน ขยายไปกลุ่ม ขยายไปชุมชน อยากให้คนในชุมชนนะคะ หันมารักสิ่งแวดล้อมกันก่อน แยกขยะก่อน ทิ้งขยะให้เป็นที่ก่อน เพราะว่าเราจะไปคาดหวังเดียวว่า เอ้ย เธอต้องห้ามใช้ถุงก๊อบแก๊บอะไรนะ มันยาก ทำยังไงก็ได้ค่ะ ที่ให้เขาลด ไม่จำเป็นต้องพกถุงอวนไป พกถุงก๊อบแก๊บที่ใช้แล้วใช้อีกก็ได้ อันนั้นก็เป็นการลดขยะแล้วค่ะ บางทีเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ฉับพลันเนาะ บางทีก็มีท้อบ้างนะ มีท้อบ้าง แล้วก็ ถ้าพูดประมาณก็ยี้บ้างอะไรแบบเนี้ย ใครจะทำได้แบบเธออะไรแบบเนี้ย แต่ก็จะทำตลอดไป เพราะว่าเราใส่ใจกับส่วนรวมมากกว่า ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม ห่วงลูกหลานมากกว่าว่าต่อไปในอนาคตอ่ะ ถ้าพวกเราไม่ดูแลกันวันเนี้ย วันข้างหน้าจะเป็นแบบไหน ป้าก็จะทำไปเรื่อยๆ มีการขยายผลต่อเนื่อง ไม่ว่าจะมีกลุ่มไหนมา เราก็จะให้ความรู้แล้วก็ปฏิบัติให้เห็น เราทำให้เห็น แล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดได้ อย่างถุงเนี่ย เราก็สามารถที่จะให้เขาทำได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อมาเลยมาสอนให้ สอนให้แล้วก็ไปทำเอง ป้าขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนนะช่วยกันนะคะ รักสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อลูกหลานของเราเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ อวนนะคะ การทำนะ ก็ไม่จำเป็นนะ ต้องเป็นถุงอวนนะคะ ก็คือสามารถที่จะเอาสิ่งอื่นก็ได้ค่ะ มาประดิษฐ์เป็นถุงเพื่อใช้ทดแทนถุงก๊อบแก๊บนะคะ ป้าสามารถแนะนำได้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ